และในช่วงเวลานี้ครับเกมที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือ Tower of Fantasy เนาะนะครับช่วงนี้นะครับมีข่าวออกมานะครับก็คือตัว Tower of Fantasy เนี่ยก็จะมีการอัพ patch 2.0 นะครับในช่วง quarter ที่ 4 นะครับก็น่าจะช่วงปลายปีนะครับก็จะมี map ใหม่เข้ามานะครับตัวละครหลากหลายหน้าตานะครับเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับสำหรับเมืองที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ฮะ เป็นไงน่าเล่นเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับก็ดีใจนะฮะที่มาเร็วขนาดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปในวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Tower of Fantasy นะครับเติมถูกเติมไวสะดวกปลอดภัยต้องร้านนี้เลย MekkArahShop นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงส่วนราคานะครับก็มีขึ้นมีลงตลอดนะครับแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Tower of Fantasy นั่นเองนะครับเห็นหน้าต่างกันแล้วใช่ไหมฮะวันนี้แน่นอนครับหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือการเรียง TimeLine นะครับของตัวละครที่จะอัพมาในอนาคตนะครับของแต่ละ patch นะครับเริ่มก็จะเป็น 1.5 2.0 แล้วก็ 2.1 เนาะนะครับโอเคต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับต้องความเข้าใจกันก่อนนะครับคือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นการเดาล้วนๆเลยไม่ใช่เดาแบบไม่มีเหตุผลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายกันในคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเพราะอะไรนะครับโอเคเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าเป็น patch 1เนี่ยกับ 1.5 เนี่ยตัวละครตัวไหนมาแล้วนะครับก็คือ Nemesis แล้วก็ Freak เนาะนะครับตัวถัดมานะครับที่ประกาศมาแล้วก็คือ Cordia นะครับ สังเกตไหมทุกคน เจ้าตัวละคร3ตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่มี core เพิ่ม damage ธาตุใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ น้ำแข็งกายภาพนะครับตัวถัดมานะครับที่ ผมคิดนะครับ น่าจะเป็นโคโบบี เพราะอะไรนะครับมันมีข่าวหลุดมาแล้วแต่ว่า อาจจะเชื่อได้ไม่เชื่อได้ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้สิเพราะว่าผมคิดว่า มีความเป็นได้เพราะอะไรนะครับ สิ่งที่ขาดอยู่นะครับก็คือคอธาตุไฟนะครับซึ่งตัวน้องเนี่ยมีความเป็นได้สูงเลยว่าน่าจะเป็นคอธาตุไฟนะครับก็เลยเอามาจับยัด และเหตุผลที่ผมไม่ได้เอารูบี้มานะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะมาใน patch ของ 2.0 นะครับ ก็น่าจะอีก ปลายปีนะครับกว่าจะรูบี้จะมานะครับถ้าอิงเซิร์ฟจีนนะครับ ตัวน้องนะครับเป็นสาย Resonance นะครับก็คือ เป็นสาย buff นะครับแต่ว่า มันมีเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งคือตัวเซกิเนี่ยก็จะเป็นสาย Resonance เหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัว Resonance เนี่ยกลับไปอยู่กับฟรีครับทุกคน แต่คราวเนี้ยมีความเป็นได้เว้ย ก็คือตัวคอวบีจะเป็นตัวที่มี Resonance แทน ตัวรูบี้เนาะนะครับ โอเค ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง patch 2.0 กันต่อนะครับ พอเราอัปเดต patch อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดมาก็คือ Ruby ครับ แน่นอนครับสำหรับสายฟรีนะครับหรือสายเติมน้อยเนี่ยจะมีปัญหามากครับสำหรับการเล่นธาตุไฟ เพราะว่าอะไรนะครับ ตู้มันมาติดกันอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าน่าจะเก็บหอมรอมริบไม่ทันนะครับ เพราะว่าเปิดคอมโบบีไปแล้วต้องมาเปิดตัว Ruby แทน แต่ว่าถ้าเกิด ใจดีเนี่ยอาจจะมีตัวละครมากั้นนะครับ ก็คือน้องเนมิซิสนะครับมากั้นระหว่างกันนะครับ ให้เราได้เก็บทรัพยากรเพื่อมาเปิดเนาะนะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวน้องเซกินะครับ ตัวน้องเซกิเป็นตัว Shatter นะครับ คราวเนี้ยเรามาสังเกตกันแล้วนะครับ พอเป็น patch 2.0 เนี่ย ตัว Shatter จะมาแล้ว ก็คือน้องรูบี้กับ เซกิใช่ไหมฮะ คราวนี้ตัวถัดมานะครับที่ควรจะมาเนาะเป็นเจ๊ไป เจ๊ไปเป็นสาย Shatter เหมือนกันทุกคน เป็น Shatter ธาตุไฟฟ้านะครับ เพราะว่าใน patch ต่างๆที่สังเกตกันนะทุกคน ตัวสายฟ้ายังไม่มีตัวทำลายเกาะเลยนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงครับว่าเจ๊ไปนะครับกับมาร์ชเนี่ยตัวละคร collab เนี่ยจะมา แต่ว่าถ้าเกิดติดปัญหาตรงลิขสิทธิ์เนี่ย สองตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่มี <laughs> น่าจะเป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้ผม ชอบมากนะครับ ตัวละครถ้าเกิดไม่มีเนี่ยตัวละครตัวไหนมาแทนนะครับ จะมี 2 ตัวละครนะครับ ที่ผมคาดการเอาไว้นะครับ ก็คือจะมีเทียนหลางไลล่านะครับสองตัวนี้มาแทนในจุดที่เป็นช่องโหว่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ผมก็อยากจะให้เจ๊ไปเนี่ยมาแทนเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเจ๊ไปกับมาสมาก่อนเนาะนะครับ หวังว่าในอนาคตจะมีเนาะนะครับ และก่อนที่จะเข้า patch 2.1 เนี่ยแน่นอนครับ มันจะมีการ reroll ตู้นะครับ โดยเอาน้องเนมิซิสเนี่ยมาแทนเนาะนะครับ ก็คือจะมีน้องเนมิซิสเนี่ยมาคั่นกลางระหว่างเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟรีกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นไปตามเนี้ย มันจะมีเวลาเก็บ เขาเรียกว่าอะไร เก็บทรัพยากรเพื่อมาเปิดน้องลินนะครับ น้องลินใน patch 2.1 นั่นเองนะครับ ก็จะมีเวลาเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่า มันอัพตามที่ผมคิดนะครับ มันจะมีเวลาเยอะมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึง patch 2.1 กันต่อนะครับ น้องลินมาตัวแรกนะครับ เท่าที่ผมคิดนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมคิดนะครับ น้องรินนะครับ เป็นตัวละครนะครับ สายธาตุลมนะครับ <laughs> ผมเปรียบเสมือนเป็นธาตุลมแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับแต่ละธาตุได้นะครับ ก็คือไปได้ทุกธาตุนั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนเกมเกนชินนะครับ ก็เหมือนตัว ธาตุลมนะครับที่เพิ่ม damage ของตัวธาตุนั้นๆนะครับแบบลมไปเจอไฟไฟมันก็จะทำให้แรงขึ้นประมาณนั้นเจอธาตุน้ำมันทำให้น้ำดีขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับตัวน้องเป็นอีกหนึ่งตัวที่ติด meta นะครับของเซิร์ฟจีนนะครับก็ผมบอกเลยว่าควรที่จะมีนะครับในอนาคตเนาะนะครับในส่วนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปส่วนต่อไปตัวน้องนะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ด้วยนะครับก็คือขั้นกลางระหว่างเราเช่นเดียวกัน <laughs> น้องอาจจะมาก่อนนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วฮะเพราะว่า core ทั้ง4ธาตุเนี่ยมัน ครบแล้วนะครับตัวน้องอาจจะเป็นตัวที่มาเสริมในจุดที่แบบให้ damage มันแรงขึ้น นะครับ น้องมีสิทธิ์ที่จะมาก่อนนะครับแต่ว่า ความหวังมันช่างลิบหลี่ <laughs> น้องอาจจะมา 2.1 นะครับโอเคในตัวต่อไปครับ เทียนหลางนะครับแล้วก็ไลล่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo กับเจ๊ไปน้องเทียนหลางก่อนเทียนหลางเนี่ย combo กับเจ๊ไปนะครับแล้วก็ เนมิซิสได้แต่ผมชอบลืมชื่อนะครับซึ่ง3ตัวนี้ก็เก่งนะครับหมายถึงว่าตัวน้องก็มีประสิทธิภาพในการทำให้ทีมเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เจ้าตัวเทียนหลังอะไรล่ามากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังข้อมูลยังไม่แน่นนะครับ แต่เท่าที่ดูมาก็สามารถที่จะ comp กันได้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับการเรียง TimeLine ของช่องผมเนาะนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะมีความเป็นอาจจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่นะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเล็งอะไรไว้นะครับ เนี่ย ผมเอะใจตรงโคโบบีกับรูบี้เว้ยถ้าเกิดมาแบบชนอย่างเงี้ยทุกคน ผมชอบ รูบี้ <laughs> คือโคโบเป็นตัวละครที่มันควรอยู่ในทีมธาตุไฟเว้ยแล้วรูบี้ก็เป็นถึงตัวละครที่ควรจะอยู่ด้วยอ่ะเข้าใจไหมมันจะใจร้ายมากๆนะถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดใจดีอ่ะเดวิซิตขั้นกลางเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่เว้ยแต่มันแค่15วันอย่างเงี้ยกี่วันนะผมจำไม่ได้นะครับประมาณนั้นอาจจะเก็บไม่ทันนะครับ ผมเสียดายตรงจุดนี้นะครับก็เลยขอให้มันมี collab เข้ามานะครับ นั่นแหละฮะจะได้มีเวลาเก็บเอาน้องรูบี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะ ชอบกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพูดติดๆขัดๆแล้วผมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าฮะ